และขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ TONIGHTHOME และนี่คือช่วง Amazing เทาแดง ในชีวิตประจำวันของคนเรานะฮะ ล้วนแล้วแต่มีการดำเนินชีวิตที่หลากหลาย เราไปท่องเที่ยวที่ต่างๆ นานา เราได้เปิดประสบการณ์เหมือนเราเปิดมุมมองใหม่ๆใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับในช่วงของ Amazing เทาแดงนะฮะวันนี้ผมจะพาไปชมภาควิชาคหกรรมศาสตร์ครับ
ใช่ฮะก็คือ
นี่นะฮะในวิดีทัศน์นะครับ ผมกำลังจะเดินทางไปที่มศวนะครับผมโดยการใช้รถไฟฟ้าใต้ดินฮะ
อืม
แม้ว่าว่าการเดินทางของไปมหาวิทยาลัยมศวเนี่ยใช้ได้หลายทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในทางรถไฟฟ้าใต้ดินนี่นะฮะเห็นจุดเหลืองไหมฮะเส้นเหลืองไหมฮะนี่ครับเราต้องยืนต่อแถวก่อนครับ
คือเราต้องมีมารยาทนิดนึง
นิดนึง
ในการในการ
ครับผมในการที่จะใช้บริการเอ็ม
ใช้บริการอืม
อาร์ทีนะครับ
คนค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าสถานีในส่วนถัดไปของ
เขาร้อนนะเขาร้อน
น่าจะร้อนน่าดูนะ
อากาศร้อนอยู่นะฮะ สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาได้ในเมืองไทยตอนนี้นะครับ
อืม
นี่ฮะเราก็มาถึงสถานีเพชรบุรีเรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะสถานีเพชรบุรี
เพชรบุรี
เพชรบุรีนะฮะนี่ครับก็ขึ้นบันไดเลื่อนมานะฮะแล้วเราต้องไปออกที่นี่ครับทางออกสอง
ทางทางเดียวเหรอวะ
นะครับทางออกสองทางออกเดียวครับทางออกสองนี่ครับ
อ๋อเป็นทางที่ใกล้ที่สุดหรือไงฮะ
ครับเป็นทางออกที่ใกล้มอที่สุดครับ หรือเราจะมาทางเรือนี่ครับท่าท่าเรือมศวประสานมิตรก็ได้
อืม
นะครับผม
คนเยอะน่าดูนะคุณนวัด
ครับผม
อืมหนาแน่น
ทางเรือก็หนาแน่นนะครับของแสนแสบหรือไม่ว่าจะเป็นนี่ครับเป็นรถเมล์ประจำทางบขสครับผมนะครับรถเมล์ประจำทางบขสที่มามอได้เนี่ยก็จะมีทั้งสาย
ใช้บริใช้บริการเยอะมากอืม
สิบเอ็ด ยี่สิบสาม สามสิบแปด ห้าแปด หกสิบ เจ็ดสอง เก้าสาม เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า สองร้อยหก แล้วก็ห้าร้อยสิบสองครับผม
โอ้
โอ้โห
ถือว่าหลากหลายมาก
หลากหลายมากครับ
หลากหลายรับ
นี่ครับทางออกสองทางเพชรบุรีครับนี่ครับผมกำลังเดินเข้ามอครับอากาศค่อนข้างร้อนฮะอากาศค่อนข้างร้อนช่วงเมืองไทย
ผมผมให้คุณไปตอนเช้าไงคุณนวัด
ไม่คือผมเพิ่งลงจากอเมริกามาเลย
อ๋ออ๋อ
อ๋ออเมริกา
ผมลงเครื่อง
ลงจากเครื่องบินไม่ได้ลงจากอเมริกาคุณคุณคุณพูดผิด
ผมขอโทษครับ
โกโกใจเย็นโกใจเย็นคุณนวัดตื่น
ไม่ไม่ได้
ผมนิดนิดหน่อยผมตื่นเต้น
เต้นคุณนวัดตื่นเต้น
คุณผม
นะครับ
อืม
พอดีเพิ่งลงเครื่องมาจากอเมริกาครับก็เลยต้องเสียเวลากันนิดหน่อยนะครับผมนี่ฮะที่ผมชี้นี่คือถึงแล้วฮะนี่ตึกมศวของเรา
อืมตึกใหญ่มะตึกใหญ่น่าดู
นะครับผม นี่ครับกำลังเดินเข้ามอฮะอากาศค่อนข้างร้อนจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะฮะในช่วงเที่ยงนี่ครับบินเป็นกลุ่ม
ถนนเข้ามอเหรอครับ
ครับต้องต้องข้ามทางม้าลาย
อืม
อืม
คุณรู้ไหมทำร้ายภาษาอังกฤษอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ทางมาเลย โกโชว์ภูมิให้คุณนวัดดูหน่อย
Zebra Way
อืม
หืม
อืม
ซีบ้าเว
ซีซีบ้าเวไม่ไม่ไม่ใช่นะครับคุณโก๊กไม่ใช่นะครับ
อย่า
จะเป็น
อ้าว
cross
cross
เป็น cross
cross โอ้ cross แปลว่ากากบาท
cross
คุณมั่วเปล่านี่ผมศึกษา
อ่า
อืมซีบ้าม้าลายฮะคุณวัฒน์เวทาง
มา เวทาง
ใช่ครับ
ทางม้าลาย
เออ
เข้าใจฮะแต่ว่าศัพท์ภาษาอังกฤษ
อ๋อเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษของเขาอืม
อ๋อศัพท์ภาษาอังกฤษ
นะครับไม่ไม่ใช่ศัพท์ตรงตัวขนาดนั้น นี่ข้ามถนนมาแล้วครับ นี่ข้ามถนนมาแล้วฮะสนใจวิทยานิดนึงนะครับ นี่ครับพอเราข้ามถนนมาแล้วฮะเป็นเส้นทางที่เข้าไปที่ประตูห้านะครับผมข้างซ้ายจะเป็นโรงพยาบาลจักษุนะฮะนี่ผมแวะชิมเป็นไอติมไผ่ทอง
อืม แล้วคุณได้เอามาฝากพวกผมสามคนในสตูดิโอไหมฮะ
ถ้าเอามาเนี่ยผมคิดว่ามันคงละลายเต็มมือผมไปแล้วล่ะฮะมันคงไม่ได้จริงๆครับ
โอ้ รสชาติเป็นไงครับ
รสชาตินี่หวานกลมกล่อม
ใช้ได้ไหมฮะ
อืม
อร่อยดีฮะนี่เป็นลูกชิ้นประตูห้าผมแนะนำเหมือนกันนะครับว่าถ้าไปมศวนี่ไปชิมลูกชิ้นประตูห้าร้านนี้ได้
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับมีผัก
ราคาเป็นไงครับราคา
ไม้ละสิบบาทเท่านั้นครับไม้
โอ้ถือว่า
อ๋อ
ละสิบบาท
ถูกมากเลยนะฮะ
ถือว่าถูกครับ
ถือว่าถูกมาก
สำหรับราราคานักศึกษาถือว่าถูก
ใช่ครับ นี่ครับผมซื้อเสร็จก็เข้ามาทำประตูห้า
อืม
พอดีลงเครื่องจากอเมริกายังไม่ได้กินอะไรเลย
อ๋อ
ก็เลยขอซื้ออะไรกินสักนิดนึง
นี่ขนาดไม่ได้กินนะเนี่ย
ยังตัวใหญ่ขนาดนี้ เขากินจากอเมริกามาเยอะไงเขา
อ่า
อ๋อ อเมริกันชีสอะไรครับนี่
อาหารดีอาหารดี
อ๋ออ๋อก็พูดไป
นี่เรามาที่ตึกไข่ดาวนะครับ เป็นตึกเอ่อที่เป็นตึกศูนย์รวมให้ให้
อืม ส่วนรวมของนิสิตอืม
การบริการของนิสิตนะครับ เราก็มาถึงอ่าป้ายหน้าคณะแล้วครับ นี่เรามาถึงในส่วนของหน้าคณะวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่อนข้างสวยนะฮะป้ายตึก
ครับนี่ครับเห็นว่ามีที่
คณะ
อืม
ฉีดน้ำอยู่นะฮะก็คือมีการดูแลในสวนของเอ่อทางป้ายคณะวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ ร่มรื่นครับบริเวณนี้
ลมลื่น นะครับ
อืม
ร้อนไหมครับตอน
ลมโกรกเย็นสบายดีนะครับพอพอผมเดินเข้ามาในส่วนของมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ
เออไม่ร้อน
นี่เป็นภาพอ่าเป็นให้ชมนะครับว่าว่าบริเวณหน้าคณะเป็นยังไงนะครับ
ถือว่ามันร่มรื่นมากเลยนะฮะ
ครับ นี่ผมก็เดินมาถึงอ่าตรงโถงคณะเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
โถงคณะ
ครับ นี่คือใต้โถงคณะวิทยาศาสตร์ครับผม
ถือว่ากว้างมาก
ก็มีโต๊ะให้นิสิตได้นั่งอ่านหนังสือนะฮะ แล้วก็
มันกว้างมากเลยนะฮะเนี่ย
ครับไว้ทำไว้ให้นิสิตได้ทำกิจกรรม
อ๋อสามารถเราสามารถทำกิจกรรมต่างๆนานาได้เลย
ได้ครับนี่
อืมถือว่าดีถือว่าดี
นี่ครับผมเห็นทางที่จะพาเราไปอ่าภาควิชาคหกรรมศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ
เป็นป้ายครับเป็นป้ายไม่ใช่ทางครับป้าย
ครับเป็นป้าย
คุณนวัดคุณคุณคุณต้องเรียบเรียงคำพูดให้ให้เข้าใจอ่าอ๋ออ๋อสอนคุณนวัดหน่อย
คุณต้องใช้สมาธิด้วยครับ คุณต้องใช้สมาธิครับคุณต้องต้องดู
เราต้องมีสมาธิในการทำงาน
ครับ
เราต้องพักผ่อนเยอะๆ
พอดีผม jet lag
jet lag
นะ jet lag ลงลงจากเครื่องที่อเมริกามานะครับผม
เจ็ตแลก
เจ็ตแลกคืออะไรครับ
jet lag คืออะไรฮะ
แล้วก็ มันนอนน้อย นอนน้อยพัก
นอนน้อย
อ๋อนอน
ผ่อนน้อยพักผ่อนน้อย
อ๋อ
น้อย
อ่ะขึ้นลิฟต์แล้วครับผม
อันนี้ขึ้นลิฟต์แล้วนะครับ ผมกำลังขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสิบสี่กันก่อนเลยครับ ในภาควิชาคหกรรมศาสตร์จะมีอยู่ด้วยกันทั้งสองชั้นนะครับ เป็นชั้นสิบสี่แล้วก็ชั้นสิบห้าแต่ในส่วนของชั้นสิบสี่เนี่ยจะเป็นอ่าภาควิชาคหกรรมศาสตร์
อืม
สาขาวิอ่าสาขาอาหารและโภชนาการ แล้วก็การกำหนดอาหารและโภชนาบำบัดนะครับ ผมมาพามาดูสาขาแรกก่อนเลย เป็นอาหารและโภชนาการ นะครับที่ผมกำลังเดินไปนี้คือห้องปฏิบัติการอาหาร
นี่คุณเดินเข้ามาง่ายๆอย่างนี้เลยเข้ามาเลย
นะครับผม ครับผมได้ติดต่อกับทางคณะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ เราต้องมีมารยาทไงอ๋อเราต้องแบบยื่นเอกสารนู่นนี่นั่น
คือ คุณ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 ต่อยเขาได้ทำเรื่อง
อาอาจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
อ๋อ
เนี่ยจะเดินก็เดิน
นี่ผมเข้า ผมเข้ามาถึงห้องปฏิบัติการแล้วนะครับ
เขามีคนอยู่ด้วยคุณเดินเข้าไป
อ๋อผมได้ติดต่อได้เรียบร้อยครับ
คนคนนั้นชื่ออะไรคุณนวัดคนนั้น
อันนะครับ
ยาวๆผมยาวๆตัวขาวๆเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
คนไหนฮะ ขาวๆ
คนเนี้ย
นี่นี่ข่าวเหรอครับ
เฮ้ย อาชอบแบบนี้
โอ้ย
คือในภาควิชาอาหารและโภชนาการนะครับก็จะสอนไปถึงในเรื่องของเกี่ยวกับการการทำอาหารต่างๆนะครับรวมไป
อามีเมียแล้ว
อืม
ถึง ในส่วนของเกี่ยวกับการทำอาหารตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับนี่กำลังทำเค้กช็อกหน้านิ่มกันอยู่นะฮะนิสิตทั้งหลายกำลัง
อืม ก็คือเราเอาหลักวิทยาศาสตร์มามาใช้ในการประกอบอาหารนั่นเองอือหือ
ครับผม นี่ฮะเห็นไหมว่ามีเครื่องตีแป้ง
ถือว่าอุปกรณ์ค่อนข้างพร้อมนะ
ซึ่งการตีก็จะมีเป็นกระบวนการวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
อุปกรณ์ค่อนข้างทันสมัยนะครับใช้ได้
อืมถือว่าถือว่าใช้ได้
นี่ครับเค้กช็อกหน้านิ่ม
โห
พอดีผมไม่ได้เอามาฝากทุกทุกท่านในสตูดิโอนะครับพอดีคือมันเป็นพอดี
อ้าว
โอ้โหเสียดาย
มันพอดี
คุณนวัดทำไมคุณ
เลย
โอ้คุณวัฒน์
ทำกับผมอย่างนี้ล่ะ
แต่ผมได้ชิมเรียบร้อยแล้วแต่ผมได้ชิมเรียบร้อย
เรารสชาติ
อ้าวคุณชิมแล้วคุณไม่เอามาฝากพวกผม
แล้วอร่อยมากครับโอ้โหรสชาติ ว่านิสิตข้อดีคือนิสิตจะได้ทำอาหารแล้วก็ได้ชิมเองครับ
อ๋อทำเองชิมเอง
ครับอันนี้ต่อมาในส่วนของอ่า
เอาแล้วคุณได้ทำเหรอ
โภอ่าโภชนาการโภชนะบำบัดนะครับผม
อืม
ในส่วนของโภชนะบำบัดก็คือจะได้เรียนสัดส่วนการคำนวณสัดส่วนแคลอรี่การคำนวณในเรื่องของอาหารเป็นนักโภชนะบำบัดอย่าง
อืม
ก็คือ
เงี้ยครับ
คนป่วยยังไงเรากำหนดอาหารให้เขาทานเพื่อสุขภาพดีขึ้น
ครับผม
ผมว่าคุณเนี่ยควรให้เขามา
กำหนด
กำหนดให้คุณมากกว่า
ก็ผมก็ว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าพอดี
โกะโกะโกะพูดไม่ดูตัวโกะเลย
ผมยังน้อยกว่าเขา
นี่ผมเดินทางมาถึงอีกชั้นหนึ่งแล้วครับของภาควิชาคหกรรมศาสตร์ในชั้นส่วนของชั้นสิบห้า
อืม
ในส่วนของชั้นสิบห้าก็คือจะมีสาขาวิชาที่เรียนอยู่ก็คือเป็นสาขาวิชาสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนะครับนี่คือห้องปฏิบัติการ ของการตัดเย็บ นะครับผม
อ่า
ในส่วนของสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนี้ก็คือจะสอนในเรื่องของ เส้นใยพวกเส้นใยการการกรรมวิธีการผลิต
อืม ต่างๆนานา
ผ้าต่างๆนานา
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนนี่เรียน เรียนอันนี้เปล่า
สไปเดอร์แมนเรียนเรียนคหกรรม มศวหรือเปล่า
อันอันนั้นใยแมงมุม
อ๋อไม่เกี่ยว
ใยแมงมุมไม่เกี่ยว
เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอันนี้คือเส้นใยผ้าครับ
อ๋อ
นี่กำลังทำอะไรครับนี่กำลังทำ
เส้นใยผ้า อันนี้คือนิสิตกำลังเอ่อทำ pattern ชุดนอนอยู่
น่ารักนะฮะนิสิตคนนี้น่ารัก
นะครับผม ครับ ก็กันนิดนึง
คุณก็อวยเกินไป
อืม
มีเมียแล้วอา
ระวังเมียที่บ้านนะครับ
เมียเมียไม่รู้เมียไม่รู้
เออเมียไม่รู้เผื่อเมียดู
นะครับ นี่ก็คือในส่วนของการทำ pattern นะครับแล้วก็จะมีส่วนของในการตัดเย็บมีนิสิตอีกท่านหนึ่งอีกคนหนึ่งนี่ครับมีนิสิตคนหนึ่งคือเขากำลังตัดเย็บอยู่นะครับก็
อืม เขาเป็นอิสลามหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับเขาเป็นคนอิสลามครับ
อ๋อคือเราเปิดรับเปิดรับทุกชนชาติทุกศาสนาเลยมาเรียนได้หมด
ครับเพียงคุณเพียงคุณจบม.ปลายแล้ว
อืม
คุณจบสายวิทย์คณิต
โอ
ก็คือเราจบมหก
้
เรียนวิทย์คณิตมาเข้าได้เลย
ครับแต่ว่าก็ต้องผ่านเกณฑ์
อ๋อ
ผ่านเกณฑ์ของ มหาวิทยาลัยนะครับผม
ก็คือเขากำลังตัดเย็บอยู่
ชำนาญมากนะเนี่ยชำนาญ
ครับผม ก็มีในส่วนของหุ่นหุ่นโชว์นะครับ เป็นชุดชุดที่พวกรุ่นพี่ๆเขาได้ตัดเย็บกันไปแล้ว
อืม
นะครับผม
และนี่คือทั้งหมด ของ TONIGHTHOME ในวันนี้ และกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ และนี่คือรายการ TONIGHTHOME ในช่วงของ Amazing เทาแดง
ครับผมก็ได้นำของฝากจาก ดินแดนมศวมานะครับ
อืมมันคืออะไรฮะคุณนวัด
มันคือ choc stick ครับ
ผมจะอธิบายรูปร่างมันคร่าวๆนะฮะ
ช็อกสติ๊ก
มันจะยาวๆเป็นเกลียวอย่างนี้ใช่ไหมข้างในมันมีช็อกโกแลตช็อกโกแลตอยู่ด้วย ในฐานะที่อาเป็นผู้อาวุโสสุดอาจะชิมมันก่อนแล้วกัน นี่ มันมีช็อกโกแลตที่เยอะมาก
นะครับถ้าอาอาสังเกตดีๆนะครับ
อืม
คุณต่อสังเกตดีๆคือจะมีเม็ดช็อกโกแลตอยู่ในขนมปังด้วยเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออีกชิ้นนะอาว่ามันแปลก
ได้ได้ ได้ เนี่ยถ้าสังเกต
ๆมันน่าจะอร่อยนะ
ถ้าสังเกตดีๆคือจะมีเป็นเกล็ดเกล็ดน้ำตาลไอซิ่งโรยอยู่บนเนื้อขนมปังนะถ้าสังเกตดีๆ
อืม
อ่ะ
นะครับ
ฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวคุณคุณน้องลองชิมครับคุณน้อง
ชิ้นใหญ่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองชิม
อืม ใช้ได้อร่อยมาก เข้ามาครับเข้ามาครับ ถ้าคุณมามศวแล้วไม่ได้กินช็อกสติ๊ก
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
และนี่แหละครับคือทั้งหมดของในวันนี้ ภาควิชาคหกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สาขาที่หนึ่ง อาหารและโภชนาการ เราเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับการประกอบอาหารต่างๆ ที่จะนำหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมาช่วยในการประกอบอาหารเพื่อให้มันอร่อยมากขึ้นสะอาดมากขึ้นและปลอดภัยมากขึ้น แนวทางการประกอบอาชีพ แน่นอนเป็นเชฟได้ อยู่ในโรงงานหรือว่าโรงแรมต่างๆที่เขาจะจ้างตัวเราไปเนี่ยราคาสูงแน่นอน สาขาที่สอง การกำหนดอาหารและโภชนะบำบัด แน่นอนครับสาขานี้เรียนเกี่ยวกับการกำหนดอาหารผู้ป่วย ทำอย่างไรให้ผู้ป่วยเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นดูดีขึ้นจากการกำหนดอาหารของเราเองแนวทางการประกอบอาชีพ ในโรงพยาบาลเราเป็นการเราเป็นนักกำหนดอาหารให้เขาว่าเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดเนี่ยควรจะทานเท่าไหร่ สามารถเป็นการนักกำหนดอาหารใน weight training ได้แล้วแต่เราจะประกอบอาชีพสาขาที่สามสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม เราเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับเส้นใยต่างๆเลย ป้อนเส้นใยต่างๆ แต่ละรูปแบบเนี่ยเข้าสู่ตลาดโลก การทำเสื้อผ้าต่างๆ คนอ้วน คนผอม คนร้อน คนดำ คนขาว ทำอย่างไรให้เขาใส่เสื้อผ้าแล้วดูดีขึ้น ในทางการประกอบอาชีพฮะ ในโรงงานเลย การผลิตเส้นใย การทำเสื้อผ้า ต่างๆ และนี่แหละครับ คือรายการ Tonight Home ในวันนี้ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ